อืม รอบนี้มาไม่เจอไอ้ห้องน้ำที่แบบ แบกกระดินนะพื้น คราวที่แล้วไปที่ไหนนะ ห้องน้ำรถไฟเนี่ยรถไฟนี่แหละ เห็นเขาเปิดเอาไว้ เอาละเอาละเขามีบริการร่มนะเนี่ย ใช้จุดไหนก็ไปชิดคืนอีกจุดหนึ่งได้ นะ ออกถนนแล้วนะ ลมเย็น <laughs> เย็น เย็นค่ะ มายังมายังอ๋อสวนไง สวน Ueno เนี่ย Ueno Park เนี่ย Ueno Park ถ้ามาหน้าร้อนนะเดินสบายนะ มาหน้าหนาวนี่ โอ้ยมาดูข้างหน้าดูข้างหน้าดูข้างหน้า เวิร์บ อ๋อ พาเดินเที่ยวพาเดินเที่ยวเดินย่อยเดินย่อยเดินย่อย เดินย่อยเดินย่อยเดินย่อย ย่อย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  โอ้ อยู่บ้านเราใส่หมวกกันแดดอยู่ที่นี่ใส่หมวกกันหนาวหนาวหนาว อืมร้านนี้ขายดี คนต่อคิวยาวเลย อาหารจีนแน่เลยอืม อาหารจีนคนทำงานนะวันนี้วันจันทร์เนาะ คนทำงานนี่แยกแยกใหญ่ แยก Ueno ไฮไฮไฮ โค้งคำนับ เออ เด็กๆวัยรุ่นญี่ปุ่นน่ารักน่ารัก <laughs> อู้อู้ อุ้ยเย็นเย็นเย็นสิบเอ็ดเมื่อเมื่อกลางวันเราเดินสิบเอ็ดองศาป่านนี้น่าจะเหลือสักเก้าแล้วมั้ง ร้านอะไรเอ่ยสามหนึ่งห้าสาม Ueno นี่ดูแท็กซี่แล้วแท็กซี่สวยๆแท็กซี่แท็กซี่ แท็กซี่แท็กซี่ มีคนกดรอข้ามถนน ปั๊บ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  นี่อาคารก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะ อันนี้น่าจะตึกเชื่อม เชื่อมไหม เชื่อมเหรอหรือว่ารถไฟฟ้าไม่รู้นะ รถไฟ รถไฟฟ้าแต่ญี่ปุ่นเขาวิ่งบนราง เดี๋ยวจะพาข้ามถนนไปดูตึกสวยๆนู่น อ่านว่าอะไรนั่น <laughs> ซูชินิโนนิยะ เขียวยางเขียวยาง ยังดูรถไฟฟ้าอยู่ข้างบนนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ รถไฟฟ้าอยู่ข้างบน เตรียมพร้อมข้ามถนน ที่นี่สองทุ่มนะที่ญี่ปุ่นสองทุ่มนะ เมืองไทยก็น่าจะสัก หกโมงเหรอ หกโมงเย็น ไฟเขียวไฟเขียวไฟเขียว เขียวไฟเขียวไฟเขียว ไปเดินกันต่อ อิ่มแล้วก็ต้องเดินย่อยย่อยย่อย อ่ะดูไฟ ดูตึกดูตึก ดูความสกปรกก็มีบ้างนะนี่ ใบไม้ปลิวทิชชู่ปลิว โน่นนะ นี่น่ะรถไฟฟ้ารถไฟฟ้า ไฟฟ้ารถไฟฟ้า ไฟฟ้าไฟฟ้า ยาวยาว ไฟฟ้ายาวมาก ยังไม่หมดอีก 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 อู้สุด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 เลย ไป ไปกันต่อ
ปาร์ค
อ๋อ ห้างอะไรนะ
ปาร์คปาร์ค Ueno Park อ่ะ
อ๋อ park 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 นี่ไงต้นใหญ่อยู่โอ้ต้นนี้ก็ไม่ร่วงนะ แสดงว่าที่นี่ก็ไม่ได้ว่าหนาวจัด เดี๋ยวก่อนเนี่ย
สกายไลน์ที่เรามาครั้งแรก
อ่าอ่าอ่า อ่า นี่ไง แยกใหญ่ ร้านค้าผู้คนมากมาย เย็น ปากสั่นเลยเนี่ยอืม เนี่ยเคนไซ เคนไซ Ueno Station
แวะซื้อแมสไหม
<laughs> ไม่ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่
ได้
เยอะแยะแต่ลืมเอามา
ซื้อไปเลย
<laughs> ซื้อไปสักหนึ่งก็ได้ <laughs> ไม่ไม่ขายสิหนึ่ง
มีในเซเว่นในเซเว่น
<laughs> ไปสอยมาสักอันก็ได้ แมสเยอะแยะแต่ลืมถือมา แต่มันก็ไม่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 ถึงกับไม่ถึงกับหนาวขนาดนั้นนะ ถ้ามีที่หลบ อ๋อห้างนี้เหรอ
รถพยาบาล เกิดอะไรขึ้น
อ๋อรถรถรถ รถวิวอรถวิวอ
ถามคนขึ้นมาแล้ว
อ๋อเหรอนั่นนั่นนั่นเอ้ยเราอย่าไปถ่ายติดเขาอะผู้ป่วยผู้ป่วย มีเหตุอะไรขึ้น แต่มันเหมือนเห็นไอ้นั่นนะ เห็นรถดับเพลิงอะ เออ
หน้า
ใช่ไหม อาจจะมี อาจจะมีเหตุนิดๆหน่อยๆ คนที่นี่เขาป่วยไม่ได้หรอกเขา โรงพยาบาลเขา เขาเขา เขาก็ไม่ได้รับคนทั่วไปนะ